สวัสดีครับ
ครับพี่จุ
เมื่อนี้ครับ พานจุสภามาหาเขียดครับ
เขียดยัง
เขียด ขาคำ
<laughs> ภาษาไทยเขา
เพิ่นภาษาไทยคือหยังโมโห
เขียดขาคำบ่
เขียดขาคำ
เขียดเขียดอีแอะเดีย
เขียดอีโมเขียดอีแอเขียดขาคำเมื่อนี้
ไปไป
ไป รอติดตามเบิ่งเป็นเหตุการณ์จังไดจะได้
ไปไป เอา ไปจังไดย่างไป
จังได
โอ้พากันมาไต่เขียดพี่น้องมื้อนี้ มากับพันจุกับพันบุ่ม ไปจะพาไปไต่เขียดยังเขียดขาคำมันนะเก็บเขียดอีแอะเอาภาษาไทยก็เอิ้นเขียดอีแอะ พี่น้องกำลังไปแล้วพี่น้องไปแล้ว พันจุกำลัง พาหา กบหาเขียดนะพี่น้องเนาะหากินแบบอีสานบ้านเฮามุ่นน่ะพันบุ่มยังลูๆไปจักไปถือทางบูน่ะ หาขึ้นมาทางพี่
เลยบัดค่อยๆ
อ๋อจับเอาบ่จุบุ่มบุ่มบุ่มค่อยๆ นี่พี่น้อง
เตะย่างไปมันจะเต้นอยู่นี่นี่
โอ้ นี่ครับนี่ตัวนึง
นี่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 บุ้ม
นี่จับเอาจับเอาบุ่มจับเอา
นี่นี่จับเอานี่
จับเอา จับถือบ่เนาะ
นี่เห็นหัวอยู่น่ะ
โอ้บาบุ่มตาเสือเนาะพี่น้อง ได้ปะเนี่ย มีทั้งผีเตียนลงอยู่ นี่พี่น้องวิธีการพี่น้อง
คุบ
เอาคุบเอาเราเห็นว่าเขียดน้อยๆอยู่นะหัน เอาว่าจูออกไหม เนี่ยพี่น้องผลงานพี่น้องผลงาน ได้แล้วหนึ่งตัว เนี่ยแกบอยู่เลย เอาพี่น้องมีคุบไปเพิ่งเนี่ย
อึบอึบอึบนี่ เป็นมาหอดตีนคนวะ
นี่ดิเอาว่าผมเห็นมาเนี่ย ได้แล้ว เขียดที่แย่หน่อยพี่น้อง นี่ครับ
เสีย
นี่ผลงานบาจุ
ผลงาน
เอาโอเค
ฟังไป
ฟังไปบ่
จะไปอันไหนไป
ใส่บาบุ้มได้หลายมันเลยเบิ่งดู ผลงานดู มึงพี่น้องเบิ่งใกล้ๆเนี่ย
นี่
เนี่ยครับ โอ้ได้หลายเติบแล้ว หาต่อดูครับบาจุกำลังขุบอยู่ นี่ครับ
เห็นชวนคนแบบนี้เลย
ได้บ่จุได้บ่ นี่เบิ่งผลงานพี่น้อง นี่ครับพันจุ พี่น้องเอ้ยมืดไปหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยนะครับ
นี่
นี่ครับนี่กำลังจับเอาอยู่ พันจุปั๊บ นี่ คุณครับ ไฟเริ่มเบิดเลยล่ะพี่น้องบ้านบุ้มก็เติมกันแล้วก็ กับกำตา <laughs> นี่ครับบ้านจูกำลังหาพี่น้อง มากันมาหาอยู่หากินพี่น้อง
นี่ตัวนึงนี่ตัวนึง
หาแต่กินหน่อยเห็นว่าเดี๋ยว
สองตัวนี่
ลองเด่นดูก่อน
นี่เห็นป่ะนี่
โอ้โหปีมานี่
ขางไฟนี่
เอาหนึ่งสอง กึ๊บนี่โอ้พี่น้อง ช็อตเด็ดว่าจุ บ่ต้องตกบวกวะนี่ ครับ บ้าบ่าวจูคือหมันเดี๋ยววะ บ่รอแต่ว่าหากินหมันพี่น้อง <laughs> เพิ่นเห็นแต่เงาหัวอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าบุ่มยางขวกขวกอยู่บ่ได้จักตัว ไป
นี่นี่นี่ตัวนี้
ไหน
นี่นี่นี่
ยับ นี่ครับ
ไป
มันมาสั่งภาพได้พี่น้องมีอีหลีได้พี่น้องเนี่ย
นี่มา เด่นมาเด่นนี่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 
ว่ามันพากันมาสั่งภาพได้มาหากินหาอยู่หากินแท้ๆได้นานบ่าวจุ เขียด ไอ้ยังก็เขียดกระคำหน่อยบ่
เก็บกระคำ
เขียดกระคำบ้านเฮานะพี่น้อง นี่ครับผมคนงานเพิ่นบ่นะนี่ในกระป๋อง นี่ของตอมแต้มนี่โอ้ได้หลายเติมอยู่พี่น้องพี่ครับ เนี่ยพี่น้อง นี่ครับเบิ่งใกล้ๆนี่เต็มอยู่ใกล้เต็มปุกแล้วเนี่ย นี่ ไปเรื่อย นี่ครับ นี่เบิ่งจ๋าๆกันนะให้พี่น้องมึง เอานี่ว่าจุ
เออ
นี่ครับเขียดน้อยพี่น้องเขียดน้อยนี่
เขียดหน่อยเขียดหน่อยตัวนึง
มันมีอุปกรณ์มาเลยพี่น้องกันเอาอุปกรณ์มา มันสิบ่หมัน นี่ครับบ้าจุ พันจุกับพันบุ่ม พันบุ่มยางงวยงวยมาได้จักตัวทั้งคนพุดพุดพุดพี่น้องพันบุ่ม นี่พันจุ โอ้มืดพี่น้อง
จับเลย
เอาพี่น้องนี่ครับนี่ กึ๊บ ได้ปะ
ได้
นี่ไงพี่น้อง
พุ่นพุ่นพุ่น เต้นพุ่น
ใช่ละโชว์พี่น้องมึงดู นี่เขียดให้พี่น้อง
เขียดหน่อย
นี่ครับนี่ไป
นี่นี่ตัวนึงนี่นี่ตัวนึงนี่ตัวนึงเห็นอยู่ไฟ
หาต่อ โอ้เดี๋ยวเห็นอยู่ นี่พี่น้องนี่เป็นแบบนี้นี่ครับนี่เจอจริงบ้าบุ้ม เจอจริงเจอจริง ใช่ละ นี่บ้าจูเห็นป่ะนี่
เห็น
เอา กึ๊บเรียบร้อย นี่ผลงานพี่น้องผลงานนี่ แค่นั้นตันเลย ไปเอาไปใส่เบิดแล้วฟังคุณ เดี๋ยวมันจะไต่ออกไปว่าได้ ไต่ลงไต่ไต่ออกไป
นี่ตัวนึงนี่ตัวนึง
ครับ ครับบาจุ ครับบาจุ ครบอีกแล้ว เนี่ยพี่น้องบรรยากาศ ฝนเงียบเงียบเงียบโอ้เห็นตรงหนูพี่น้อง เดี๋ยวบาจูกับบ้าบุ้มมัน หาเขียดไปเลยน่าครบอีกแล้วพี่น้อง หาพ่อได้อยู่ได้กินพี่น้อง บ่กล้าเอาไปหลายดอกกาพ่อได้ ปั๊บ ปั๊บเห็นบ่ เฮ้ยบ่าวจูกูเบากูเบาพี่น้อง เนี่ยพี่น้องผลงานมื้อนี้ครับ มากับพันจูนี่ครับโอ้ได้ หมกหนึ่งนี่หรอกพี่น้อง
ในหมกหนึ่งข้าวเดียว
พอดีไฟมัน เริ่มสิเบิดแล้วพี่น้องก็เลยพากันไว้ขึ้นกับบ้านเนาะบาจูเนาะ
แม่น
เอาได้เห็นได้พออยู่พอกินแหละพี่น้อง อาทิตย์หน้าค่อยมาใหม่ครับ เดี๋ยวพุ่นละหลัง จาก กลับบ้านละพี่น้องสิเฮ็ดกินไปละมื้ออื่นเช้าพุ่นละ อันว่าบาจู คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องมื้อตอนเฮ็ดกินค่อยว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับไปเอ้าเดินทางกลับบ้านบัด สวัสดีครับพี่น้อง มาพี่น้องมาวันนี้มาออม มาออมมานะหมก เขียดพี่น้องหมกเขียดนี่ครับเขียด หลังจากเมื่อคืนไปไต่มาพี่น้อง หมกเขียดน้อยเขียดขาคำ นี่ครับ นี่พี่น้องเนี่ย เอาเขียดลงแล้วเนาะพี่น้องเนาะปึ๊บหมกหม้อหมกแบบแห้งๆนะพี่น้อง น้ำปลาแดกก็หยอดไปแล้วนี่หมกเขียดหมกเขียด ติดตามพี่น้องติดตามเดี๋ยวให้มันสุกอีกหน่อยก่อนจะสิใส่เครื่องปรุง หาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮาพี่น้องมื้อคืนก็พากันไปไต่แล้วครับ บ้าบุ้ม หลังจากได้มากก็ มาหมกพี่น้องหมกหม้อหมกหม้อบ่ได้หลายหรอกพี่น้อง หาพอได้อยู่ได้กิน ติดตามรับชมนะพี่น้องเด้อ หลังจากสุกแล้วก็บัดนี้ ใส่พริกครับ พริกกับตะไคร้นะพี่น้องเนาะนี่ครับนี่ เทลงไปใส่ลงไป ปึ๊บ โอ้หอมเลยพี่น้องหอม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  หมกหม้อหมกหม้อ ปึ๊บ นี่หยอดใส่โคกจังหน่อย ปึ๊บ นี่ก็ใส่ หัวหอมนะพี่น้อง หอมแดงหั่นพี่น้องใส่ปั๊บ กับลูกโดดพี่น้องใส่เข้าไป นี่ วางกับระเบิดเด็ดของ หมกหม้อแห้งๆพี่น้อง หอมห่วยๆ <coughs> บ่ได้เตะดังต้นๆอยู่นะ <coughs> อันนี้ก็ใส่ ผงชูรส นี่พี่น้อง ใส่ตามมักนะพี่น้องใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย บ่ใส่กับบ่แซ่บเลย ตามด้วย ผักนะพี่น้อง ภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าผักอีตู ใส่ลงไป ภาษาไทยเขาเรียกว่า แหนงลัก ใส่ลงไป เอารอสุกพี่น้องบาด เป็นหน่อยก่อนผมจะชิมก่อน ชิมก่อนชิมก่อน โอ้ยพอแล้วพี่น้องไม่ต้อง ใจยังอีกบาทเนี่ยแซ่บแล้วเนี่ย ร้อยมันน้ำแห้งยังได้ก่อน เดี๋ยวต๋อมแต๋มใส่เบิ้งสีสันนะพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง เบิ้งสีสันครับ สุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้วก็สิปรุงตัวบัดนี้ โอ้แห้งกับพอ เนี่ยพี่น้องเอื้อนว่าหมกเขียด หมกหม้อนะพี่น้องเนาะ ไป แล้วก็ตักไปกินพี่น้องบัดนี้ ติดตามรับชมนะพี่น้องเด้อ บัดนี้ <coughs> เดี๋ยวแล้วพี่น้องหลังจากแล้วมากินนะครับ สดเลยพี่น้องสดเลยกินคนเดียว นี่ครับ หมกเขียดเนาะพี่น้องหมกหม้อครับหมกหม้อ นี่พี่น้อง เขาเตรียมความพี่น้อง ขึ้นพากันไปไต่พี่น้อง ได้มาพออยู่พอกินแหละไปกับบ้าบุ้มครับบ้าจุ ไปหาสามคนแต่ว่ากินผู้เดียว นั่นเพิ่นมาน้ำเนาะพี่น้องเนาะบ้าบุ้มก็ นอนหลับ บ้าตอมก็กินเลยนี่ครับเนี่ย พี่น้อง เขียดน้อยพี่น้องเขียดน้อย เราต้องคล้ายกระดูกพี่น้อง เขียดตัวน้อย โอ้สุดยอดเลยพี่น้องนี่ครับ เดินตัวกินเทียแล้วพี่น้องนะ ขนมแม่อยู่บ้านเขาบ่ได้กินได้พี่น้องนี่สดบ้าง โอ้แซ่บๆต่อนะพี่น้องเนาะ เผ็ดเผ็ดเผ็ด เจอ ระเบิดลูกนึงมัน วางระเบิดแต่ของพี่น้องนี่พริกพริกหน่อย สุดยอดพี่น้อง นี่ครับ เบิ้งกันจัดๆ เนี่ย หมกเขียดหน่อย เขียดจะหน้ากับมีพี่น้อง เขียดขาค้ำเขียดที่แอะ โอ้พริก เก็บอยู่หน้าบ้านมา 3-4 หน่วยเนี่ยโอ้สุดยอดเลยพี่น้อง เผ็ดเผ็ด ทำเขายังไงยำน้ำลงไป หาอยู่แบบหากินแบบอีสานบ้านเราพี่น้อง ไปหาเอง เก็บกินเอง พี่น้อง ก็ต้องไปซื้อเขา อยู่แถวนี้ก็มี สาน้ำนะพี่น้องไปไต่อยู่ข้างสาน้ำก็มาขึ้น มันมวน นี่เขียด ขอมาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ต๋อมแต๋มนะ ต๋อมแต๋มก็สิสร้างผลงานดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับชม ไปเรื่อยนะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใด อยากกิน หมกเขียด มากินกับต๋อมแต๋มเนี่ย มันเขาอย่างงี้ หากินยากเลยพี่น้อง แม่นสิไปซื้ออยู่ตลาดได้เด้เขียดแล้วเนี่ย มันจะกบเราอยู่ตลาดอ่ะ คลิปนี้ฝากไว้ที่นี่นะพี่น้องเด้อสวัสดีครับ